โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการนกกระทา Diary นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอสวัสดีแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนใหม่นะครับ พี่ๆน้องๆที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมใหม่ๆทุกท่านนะครับผม ผมต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าช่อง A&T Diary นะครับ ไม่ได้ช่องนกกระทา Diary นะครับผม คือในช่อง A&T Diary เนี่ยเป็นช่องที่ทำการจด diary หลาย ๆ เรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปลูกผัก หรือว่าจะเป็นเรื่องเลี้ยงนกกระทาอย่างนี้นะครับ ผมจะทำเป็น diary ของมันไว้นะครับ ก็คือผมคิดจะเริ่มเลี้ยงอะไร ผมก็จะทำขึ้นมาแล้วก็จดรายละเอียดนะครับ แล้วก็เอามาเผยแพร่ให้พี่ ๆ น้อง ๆ ทุกคนได้ดูกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น bug diary ที่ทำเกี่ยวกับการเลี้ยงด้วงนะครับ แล้วก็นกกระทา Diary อย่างนี้นะครับ ผมก็คือเลี้ยงไปแล้วก็เจอปัญหาอะไรเราก็ดูไปพร้อมกัน เราเลี้ยงไปพร้อมกันนะครับผมแล้วก็ในอนาคตนะครับผมก็จะมีไก่นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อว่ากุ๊กไก่ Diary ก็คือเริ่มจากเลี้ยงไก่ตั้งแต่แรกนะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สาม ของเจ้านกกระทาของเราแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตกันว่าเจ้านกกระทาของเราเนี่ยมีวิวัฒนาการยังไงบ้างแล้วผมทำอะไรกับมันไปบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับอ๋อเดี๋ยวก่อนเราไปดูกันนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอขอบคุณกลุ่มนกกระทานะครับ กลุ่มชมรมผู้เลี้ยงนกกระทานะครับของเราเองนะครับ ที่แอดมินนะครับหรือว่าผู้ดูแลกลุ่มเนี่ยใจกว้างมากๆนะครับ ที่ให้ผมเนี่ยแชร์คลิปที่เป็นความรู้แก่พี่ๆน้องๆ แล้วก็เอ่อเป็นการที่ทำให้พี่ๆน้องๆเนี่ยที่จะเข้ามาเริ่มเลี้ยงนกกระทาเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงจะทำยังไงก็มาดูคลิปผมนะครับ แล้วก็มาแชร์คลิปผมไปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ว่าให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมหากเราพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วไปบ้างนะครับอ๋อใครยังไม่ได้ดูตอนหนึ่งกับตอนสองนะครับ ก็ไปดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะตามไม่ทันแล้วก็ดูไม่รู้เรื่องนะครับ ว่าผมทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับผมไป โอเค เราเข้ามาดูก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็มาดูที่ประตูนี้ก่อนนะครับ ที่คลิปที่แล้วนะฮะคลิปที่แล้วนะครับ ผมมีปัญหากับเจ้าประตูนี้นะครับ ผมก็เลยเอามุ้งนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรือนไปเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นประตูเหลือแค่ผืนเดียวนะครับ เพราะตอนแรกมันทบทบกันสองด้านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าจะได้ดูง่ายนะฮะจากคลิปที่แล้วด้วยนะครับ ที่ผมบอกว่านกมันดูตื่นๆนะครับ ตอนนี้ก็ดูแบบนิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ค่อยตื่นกลัวเหมือนตอนแรกเลยนะครับ อ่า อุ้ยมีไข่ด้วย นี่ได้ไข่นะครับ เดี๋ยวให้เจตาเก็บอ่ะแล้วก็มาดูอันนี้ก่อนนะครับ ประตูเจ้าปัญหาจากคลิปที่แล้วที่ทำให้นกมันกระโดดออกมานะครับ ผมก็เอาเข้ามาทับไว้ในนี้นะครับ นี่ทับไว้แบบนี้เลย เอาอิฐนี้ก้อนอิฐนะครับ ทับไว้แบบนี้ อ่า ทับไว้แบบนี้นะฮะ พับเข้ามา แล้วก็เอาก้อนอิฐทับไว้แล้วก็เอาฟางกบ เอาไว้นะครับ เอ่ออันนี้นะครับถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องวางตามผมนะครับอันนี้ผมแค่ทดลองเฉยๆนะกันนกมันคุยนะครับแต่ปรากฏว่าพอวางไปปุ๊บทำงานยากทันทีเลยนะครับเพราะตอนแรกผมกะว่าแบบเอ้ยตรงนี้ห้ามมาคุยนะเพราะว่าเอาไว้ทับของอย่างนี้นะครับแล้วก็ประตูมันจะได้ไม่เตลิดออกมานะฮะปรากฏว่ามันมันยุ่งเลยครับสู้เอากิ่งไม้อย่างนี้วางดีกว่านะครับแบบนี้นะฮะ เอากิ่งไม้วางแล้วก็อันนี้ผมก็ทับไว้เป็นทอดๆนะครับก็จะเหลือแค่รูเนี่ยครับที่เจ๊ตายืนอยู่เนี่ยครับรูนี้เป็นประตูเข้าออกอย่างเดียวนะฮะส่วนรังไม้นะฮะก็ไม่จำเป็นก็ได้ครับผมเพราะว่ามันเข้าไปไข่ก็มีบ้างครับเข้าไปหลบแต่ว่านี้ผมมีไว้เพราะว่าผมไม่ได้มีอะไรอะโคมไฟที่ให้แสงความร้อนนะครับผมก็เลยให้ไม้เงี้ยครับเวลาเขาหนาวเขาก็จะเข้าไปหลบข้างในอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้ครับผมมาเติมกระบะทรายนะฮะเขาก็ชอบมาเล่นอาบน้ำนะฮะตัวก็ตอนแรกไม่มีกระบะทรายนะครับตัวมอมแมมกว่านี้นะฮะแล้วก็มาถึงอาหารนะครับอาหารของเรานะฮะเอ่อตอนแรกที่จากคลิปที่แล้วท้ายคลิปนะครับมันจะมีอาหาร ที่ที่ผมเอาผักเอาผักอะไรเนี่ยมาป่นใช่ไหมครับแล้วก็ใส่ถ้วยปรากฏว่าเขาก็กินแหละครับแต่ว่ามันเล่นมากกว่านะฮะผมก็เลยทำแบบเป็นผงแล้วก็ผสมลงไปในอาหารให้เขากินไปเลยนะครับทีเดียวอันนี้ส่วนน้ำนะฮะผมต้องล้อมตะข่ายไว้นะฮะขนาดล้อมไว้มันก็จะมีเศษอาหารเข้าไปข้างในนะครับเพราะตอนแรกมันมีแบบ ขึ้นมายืนนะครับใกล้ๆแล้วก็อึใส่นะฮะทำให้น้ำสกปรกนะครับมันก็จะได้ไม่เออเขาเรียกอะไรมันไม่อึใส่นั่นเองนะฮะผมต้องกันไว้อย่างนี้เลยเบื้องต้นในคลิปที่แล้วที่ผมเพิ่งย้ายมานะฮะ อันนี้ที่ผมบอกโรยแกบไว้เยอะๆนะฮะผมต้องเอาแกบออกบางส่วนนะครับอันนี้ผมยังลองไว้อยู่นะครับที่ต้องเอาแกบออกบางส่วนเพราะว่าเพราะบางส่วนเนี่ยมันชอบกินแกบเข้าไปนะครับแล้วก็ไม่ยอมมากินอาหารทำให้ไข่น้อยลงมากๆนะฮะผมก็เลยต้องเอาฟางเนี่ยมาวางเอาไว้ก็มันก็ลดการเล่นลงอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าเขาเรียกอะไรมันก็ยังมาคุยอยู่เดี๋ยวผมเอาให้ดูดีกว่าเนี่ยไปดูที่มันคุยนะฮะ อันนี้นะครับเนี่ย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 อย่างเงี้ยครับคือมันคุยขึ้นมาครับแล้วก็ทำเป็นหลุมหลุมเห็นไหมเนี่ยนำเป็นหลุมเข้าไปนอนในนี้นะฮะแบบนี้เลยเนี่ยมันมาเล่นกับผมแล้วดิกดิกดิกบางวันผมก็มานั่งเล่นแบบนี้ครับแล้วมันก็มาจิกตูดผม <laughs> เนี่ยครับเขาทำเป็นโพรงอย่างเงี้ยครับเข้าไปแล้วก็ไปนั่งแหมเมื่อกี้ที่คุยนั่นแหละครับก็ไหนที่เป็นหลุมๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันจะเป็นหลุมๆแบบนี้เข้าไปนอนข้างในนะครับแล้วก็อันนี้นะฮะนกชอบมากครับกระถางต้นไม้แล้วก็เอาฟางใส่เข้าไปเนี่ยมันชอบมาไข่แล้วก็มานอนในนี้นะครับแล้วก็แบบเหมือนกกไข่เออพูดถึงเรื่องกกไข่นะฮะ ก็ในคลิปนี้นะครับผมคิดว่านะครับมันน่าจะพร้อมที่แบบเอ่อผมเห็นสัญชาตญาณในการกกไข่ครับตอนแรกผมก็ไม่มั่นใจว่ามันต้องใช้ตู้เพาะอย่างเดียวหรือเปล่าแต่ผมมานั่งนึกถึงในธรรมชาตินะครับว่ามันกกไข่ได้แน่ๆแต่ว่ามันจะอยู่ในลักษณะไหนเพราะว่าผมไปถามพี่ๆหลายคนเขาบอกเขาไม่เคยทำนะครับเขา เอ่อใช้ตู้ฟักอย่างเดียว ผมก็เลยสงสัยด้วยความสงสัยผมก็เลยจะลองนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ผมจะทำที่กั้นคอกนะครับกั้นคอกในนี้แหละ เอาไว้เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์นกอีกทีนึงครับ แล้วก็ให้เขาแบบกกธรรมชาตินะครับ ผมไม่ชอบใช้ตู้ฟักเท่าไหร่ แต่ก่อนอื่นเลยนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องอาหารนกกันก่อนเลยครับผม โอเคครับ ก็อันนี้ผมก็มาอยู่ในสวนของผมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาบอกก่อนนะครับว่าใช้อะไรบ้างนะครับ ในการทำอาหารเสริมนกกระทาครับ หรือว่าพวกสมุนไพรนะครับผม อันนี้ก่อนเลยครับ อันนี้คือจิงจูฉ่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดนะครับ แล้วก็เอาไปตากไว้นะครับ แล้วก็อันนี้มีฟ้าทลายโจรนะครับผม อันนี้นะครับ ไว้เป็นวิตามินเสริมอาหารเสริมนะครับ แล้วก็มีใบชะพูครับที่ผมปลูกไว้กินได้หมดเลยนะครับผม อันนี้ปลอดสารมากๆเลยครับ แมงวันทองมาเล่นแล้วครับ มันมากินผลไม้นะครับ ไอ้เจ้าต้นพุทราผมนะครับ โดนแมงวันทอง อ่ะ อย่านอกเรื่อง <laughs> อันนี้ครับ แล้วก็มีใบเตยนะครับ อันนี้ใบเตยนะครับ ผมก็จะเด็ดเป็นใบๆนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปตากแห้งนะครับ แล้วก็เอาไปคั่วไฟนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีพวกมะขามอะไรอย่างนี้เพิ่งตัดไปนะครับ เพิ่งผสมไป อันนี้เป็นต้นไอ้หางนกยุงนะครับ ก็ให้กินได้นะ หางนกยุงกินได้นะครับ ผม ยอดอ่อน แล้วก็อันนี้นะครับ ต้นกระสังนะครับ สามารถเป็นสมุนไพรให้กินได้ แล้วก็มีนี่ครับตะไคร้ อันนี้ก็เพิ่งให้ไปนะครับ เพิ่งขุดไป แล้วก็อันนี้ยังเพิ่งแตกใหม่ แล้วก็ที่สำคัญครับ ก็จะมีพวกอันนี้ครับขมิ้นอ่อนนะครับ แล้วก็พวกไอ้กระชายดำนะครับ กระชายขาวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ขุดขึ้นมานะฮะ แล้วก็ฝานเป็นแผ่นแว่นๆนะครับ แล้วก็ไปตากไว้นะฮะ อ่า แล้วก็มีกะเพรานี่ครับ ผมก็เนี่ยครับเพิ่งตัดไปนะครับ ผมก็จะเอาไปตากไปเก็บไว้นะฮะ ผักนานาชนิดนะครับ แล้วก็พวกสมุนไพร พวกเอ่อ พวกกระชงกระชายอะไรเงี้ยครับ เราก็ถ้าเป็นกระชายเป็นหัวๆนะครับ ก็หั่นเป็นแว่นๆบางๆนะครับ แล้วก็ไปผึ่งลมไว้ไปตากไว้นะครับ ก็ยังมีจริงๆก็ยังมีนี่ครับ อันนี้ครับก็คือมะกอกินใบนะครับผม หรือว่าต้นผักชายาเรานะครับ เอ่อที่มันเหมือนคะน้าเลยครับ อันนี้ครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ก็เดี๋ยวก็เอาใบนะครับ แล้วก็ไปตากผึ่งลมไว้ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมในคลิปนี้ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บก่อนนะฮะ เดี๋ยวเก็บแล้วเดี๋ยวทำยังไงต่อไปดูกันครับผม โอเคครับ วันนี้ผมก็ไปเก็บมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังมีต้นที่ผมไม่ได้พูดถึงเลยก็คือมะกรูดนี่นะครับ ผมนี่ นี่เลยครับเพิ่งเด็ดออกมาแบบนี้นะครับ เจ้ามะกรูดแล้วก็ฉีกฉีกออกมาครับให้เล็กๆ แล้วก็มีเจ้าหูเสือครับ ใบหูเสือ ใครไม่รู้จักนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เสือครับกลิ่นจะแรงๆหน่อยนะครับ เป็นสรรพคุณทางสมุนไพรเยอะนะครับ แล้วก็อันที่ผมให้เสริมด้วยก็มีลำครับ อันนี้นะครับ แล้วก็เปลือกหอยนะฮะ เดี๋ยวสองอันนี้เราต้องเอาไปคั่วไฟอ่อนๆนะครับอ่าแล้วก็ยังมีต้นอ่าแหนแดงนะครับ แต่พอดีเพิ่งเก็บไปนะครับ มันยังไม่ได้รอบนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เก็บมา ก็จะมีสมุนไพรแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาไปผึ่งลมร้อนหรือว่าไปตากให้มันแห้ง สองสาม วันนะฮะอ่าเดี๋ยวพอตากแห้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้แห้งมากนะครับ แบบตากว่าให้พอแบบไล่ความชื้นได้พอสมควรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปคั่วไฟ อ่อนนะครับพร้อมกับพวกลำอย่างนี้นะครับต้องเอาลำใส่เข้าไปด้วยตอนคั่วเพื่อที่จะให้ลำเนี่ยดึงความชื้นออกจากพวกนี้ทั้งหมดนะครับทำไมถึงต้องคั่วนะฮะเพราะว่ามันจะได้ไม่เกิดเชื้อราตอนที่เราปั่นแห้งแล้วก็มาเก็บไว้นะครับเป็นผงๆแล้วนะครับเพราะถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้มันจะเกิดเชื้อราได้โอเคงั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ตอนที่เราตากแห้งเสร็จแล้วว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
โอเคครับ อันนี้ผมก็เอาพวกผักสมุนไพรต่างๆที่เก็บเมื่อวานนะฮะ พวกเจ้าหูเสืออะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาเราตากคอยมากลับด้านมันแบบนี้ด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันขึ้นราข้างล่างนะฮะ คอยพลิกด้านมันซะหน่อย นี่ก็ไม่ได้ดูแลมากนะครับ ไม่ต้องมีเวลาเยอะนะครับ ทำแล้วก็หาที่หลบฝนอบๆร้อนๆหน่อยก็ได้นะฮะ แต่ถ้าไม่ตากเลยแล้วเอาไปคั่วก่อนได้ไหมมันก็ได้ครับ แต่มันเสียเวลาเยอะครับ แล้วก็น้ำออกมาเยอะครับ มันก็จะทำให้พวกนี้สุกเยอะเกินไป ส่วนเรื่องวิตามินไม่ต้องกลัวครับ ยังไงก็สูญเสียอยู่แล้วครับ เราก็ไปเติมวิตามินพวกในน้ำวิตามินเสริมพวกมัลติอะไรเงี้ยที่เป็นน้ำสีส้มๆแดงๆกันนะครับ โอเค
โอเคครับ อันนี้เราก็ผ่านไปประมาณ สองสาม วันแล้วนะฮะ ก็ตากแล้วมันก็ยุบเหลือแค่นี้เองนะฮะ มันก็จะแห้งไปหดลงไปเล็กเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปใส่กระทะคั่วไฟอ่อนๆนะครับ จนมันแห้งๆนะครับ แล้วในระหว่างนั้นเราก็จะใส่ลำอันนี้ลงไปนะครับ กับเปลือกหอยครับ ผสมลงไปแล้วเพื่อดึงความชื้นออกให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อให้เก็บไว้ได้นานนะครับ จะได้ไม่เน่าเสียหรือว่าเป็นเชื้อราได้นะครับผม ใช้ไฟอ่อนๆอย่างนี้นะฮะ ไม่ต้องไฟแรงนะฮะ แล้วเดี๋ยวพอเราคั่วไปเรื่อยๆมันจะแฟบลงนะฮะ ก็ทำอย่างนี้ครับ แล้วก็รวนไปเรื่อยๆ อันนี้นะครับก็คั่วไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีนะครับ มันก็จะแฟบลงไปอีกนะครับ มันหดเร็วมากนะฮะ อันนี้แป๊บเดียวเพราะว่าเราตากแดดมาแล้วเนอะ ทีนี้พอประมาณนี้นะครับ เราก็เอาลำครับใส่เข้าไป เอ่อ ผมไม่มีอัตราส่วนตายตัวนะฮะ เพราะว่าผมทำสมุนไพรแล้วก็ไม่ได้จริงจังตรงนี้มาก เพราะว่าผมทำแค่ว่าให้ได้อาหารเสริมแล้วก็ได้สมุนไพรอะไรเงี้ย ป้องกันโรคกันนกนะฮะ ก็จะไม่ได้เอ่อตวงวัดนะครับ ก็กะกะเอาให้ว่ามันทั่วๆนะครับ แล้วก็ เอ่อเขาเรียกอะไร มีแมลง มีปรสิตอะไรเงี้ยครับ มันจะได้ออก มันจะได้ตายหมดนะครับ มันจะได้ไม่เป็นตัวก่อโรคหรือว่านกกินไปท้องเสียอะไรเงี้ยครับ จะช่วยได้เยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวคั่วเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีครับผม อ่า อันนี้ก็คั่วเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอามาพักไว้ก่อนนะครับ เห็นไหม มันจะไม่มีอะไรติดกระทะเลยนะครับ มันจะแห้งอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะแห้งมากๆนะครับ อันนี้ นี่ครับ แห้งแบบนี้เลยนะครับ แค่จับก็จะแตก ก็เดี๋ยวพักไว้ให้หายร้อนก่อน แล้วเดี๋ยวผมไปคั่วอีกกระทะก่อน มันจะยุบเหลือนิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม อ่ะ อันนี้ก็คั่วกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะเหลือประมาณนี้ เหลืออยู่แค่นี้เองนะครับ จาก สองสาม กะละมังนะ เดี๋ยวเราก็เอามาบดนะครับ ให้เป็นผงนะครับ นี่ครับ อย่าอย่าใส่ทีเดียวนะครับให้เต็มโหลเพราะว่ามันจะป่นไม่ละเอียดพอนะครับ แล้วก็ค่อยๆบด อ่ะอันนี้ก็บดออกมาก็จะเป็นผงประมาณนี้นะหยาบๆหน่อยนะ แล้วก็อย่างนี้ก็จะเก็บเอาไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ไปผสมกับอาหารนกกระทาหรือว่าอาหารไก่นะครับที่เราบดเป็นผงแล้วอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะใช้แค่ประมาณหนึ่งส่วนถ้าเกิดว่าพูดง่ายๆก็คือไอ้ที่เราบดเนี่ยเป็นพวกสมุนไพรเนี่ยผสมลำเนี่ยหนึ่งกิโลต่ออาหารนกสำเร็จรูปสองกิโลแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เอาไปผสมให้นกกินนะครับของผมก็ยังไข่อยู่สิบตัวก็จะได้ไข่อยู่ประมาณ หกถึงสิบ ฟองทุกวันโอเคเดี๋ยวนี้ผมขอทำอาหารบดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเก็บไว้แล้วเดี๋ยวเราไปทำกรงเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นกกระทากันต่อครับแล้วเดี๋ยวเราไปรับน้องนกกันด้วยเนอะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกรงนกกระทาต่อเลยครับผม อ่ะอาหารเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาดูนี่ครับเจ้ากรงนกกระทาครับพอดีตอนประกอบผมไม่ได้กดอัดไว้ <laughs> ก็เลยจะมีแต่ภาพอย่างนี้ให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นไม้ตอนแรกนะฮะที่ผมมีอยู่นะครับผมต้องกลับไปดูคลิปแรกนะฮะที่ผมใช้แผ่นไม้ปิดกรงข้างบนแล้วก็อันนี้ครับนี่ ความกว้างนะครับผมใช้อัตราส่วนหนึ่งเมตรคูณห้าสิบเซนนะครับเมตรคูณเมตรหนึ่งเมตรนะครับความยาวความสูงก็ห้าสิบเซนกว้างห้าสิบเซนนะครับผมแล้วก็ทำเป็นกลวงแบบนี้ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมอ่ะนี่ ทำเป็นกลวงแบบนี้นะครับ นี่เพื่อที่จะ เราเลี้ยงนกไว้แบบนี้ใช่ไหม อ่ะแล้วก็เอานกใส่เข้าไปข้างในอย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดฝาไม้ข้างบนผมทำมาสองอันนะครับค่าใช้จ่ายก็ประมาณนี้ครับ ก็ราคาก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปรับน้องนกนะครับตัวหนึ่งสี่สิบบาทเนี่ย ชุดหนึ่งก็สองร้อยบาทนะครับตัวเมียอย่างเดียวนะแล้วตัวผู้อ่ะทางฟาร์มเนี่ยครับเขาพี่คนเนี้ยเขาแถมมาให้นะครับบอกเอาตัวผู้ให้สองตัวไปก็เขาบอกเขาให้ไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับเจ้าพ่อแม่นกกันนะครับแล้วเดี๋ยวดูว่าผมจะทำยังไงต่อนะฮะเรามาดูกันเลย โอเคครับอันนี้ผมก็ไปรับน้องนกกระทามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ไม่ได้ใส่กรงนี้มานะมาเป็นกล่องเหมือนเดิมนั่นแหละเหมือนคลิปแรกนะครับผมแล้วก็ทีนี้ครับเราก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่าตัวผู้ตัวเมียเป็นยังไงนะฮะผมเดี๋ยวผมพาไปดู ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็มาสังเกตดูนะครับว่าในกรงเรามีตัวผู้ไหมคืออึเขาจะมีฟองๆขาวๆเนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือลักษณะของอึที่มีตัวผู้อยู่นะครับแต่ถ้าเรามองห้วนๆแบบนี้นะครับเราก็จะไม่รู้ว่าอันไหนคือตัวผู้ตัวเมียนะฮะเราก็ต้องมาดูที่ก้นเขาแล้วก็อันนี้ผมแยกไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับเพื่อให้นกเขาเขาเรียกว่าอะไรผ่อนคลายแล้วก็เพื่อให้น้องได้พักผ่อนก่อนนะครับเพราะเดินทางมามันก็จะเหนื่อยนะครับแล้วก็ใส่วิตามินอย่างนี้นะครับยังไม่ได้ให้อาหารนะให้กินวิตามินก่อนอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเพศ กัน อุ้มเขาออกมาแบบนี้ก่อนนะครับผมแล้วเราก็ดูที่ก้นเขานะฮะพอเราได้น้องนกมาเงี้ยครับเราก็ดูก้นเขาอย่างนี้ครับตูดน้องนกนะครับก้นน้องนกเขาเนี่ยก็จะมีแบบลึกๆไม่มีปูดปูดออกมานะครับตูดจะเรียบๆไปหน่อยแล้วก็เวลาอ้าตูดอ้าก้นเขาอย่างเงี้ยครับที่รูก้นเขาเนี่ยที่แดงๆเนี่ยเห็นไหมครับก็จะมีฟองขาวๆออกมานั่นก็คือตัวผู้นะครับผมอย่างนี้นะฮะแต่อันนี้คือตัวเมียนะอันนี้คือตัวเมียไม่มีฟองขาวๆนะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับถ้าตัวผู้เนี่ยเห็นไหมก้นมันจะบวมๆปูดๆแบบนี้คือตัวผู้เนี่ยมันจะมีปูดๆแบบนี้แล้วก็เวลาเราแหกก้นเขาอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมมันจะมีฟองขาวๆออกมาแอ อันนี้คือเหมือนน้ำเชื้อเขานะครับตรงเนี้ยตรงกระป๋องเนี้ยก็คือน่าจะเป็นที่เก็บน้ำเชื้อเขานะครับแบบนี้ก็คือจะตัวผู้เนี่ยตัวเมียจะไม่มีปูดๆแบบนี้นะเนี่ยตรงนิ้วชี้ผมเนี่ยแบบนี้ นะครับส่วนตัวผู้จะมีพอเราอ้าปุ๊บอ้าก้นปุ๊บมันจะมีฟองขาวๆ แค่นี้เองนะฮะวิธีดู แต่ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้มันก็จะไม่รู้นะครับเราดูผิวเผินนี้จะไม่รู้ครับแล้วก็ต้องดูพฤติกรรมเขาได้อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวผู้เนี่ยจะมีเสียงร้องจะขันนะครับแต่นี้น้องเพิ่งมาใหม่ๆเนี่ยก็เลยจะไม่ขันก็วิธีดูก้นเนี่ยจะง่ายที่สุดนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ไปจัดเซตกรงข้างในกันนะครับว่าจะต้องทำยังไงบ้างจะต้องย้ายยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่ะในเบื้องต้นนะครับก็ผมย้ายอาหารนะครับเมื่อกี้ตีคู่กันใช่ไหมครับก็วางเป็นแถวเดียวเพื่อให้ข้างในเนี่ยโผล่หัวมากินข้างนอกได้นะครับแล้วก็เอาแผ่นไม้เนี่ยปิดไว้นะครับกันกระโดดออกมาได้นะครับผมแล้วก็เอาอะไรรองถาดน้ำไว้นะฮะให้มันสูงขึ้นนิดนึงส่วนกรงนี้ผมเอาเข้ามาทีเดียวนะยังยังไม่ได้ปล่อยอะไรอ่าอนาคตก็คือถ้าเกิดเขาฟักลูก จากนี้ใช่ไหมครับเขาฟักลูกมาผมก็จะเอาลูกเขาเนี่ยไปอนุบาลในนี้แทนนะฮะแต่ก็คือเตรียมการไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดขยับอย่างเงี้ยครับนกมันตื่นนะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมอาจจะเอาอันนี้เข้าไปเพิ่มอีกหนึ่งรังนะครับแต่ก็ตอนนี้เดี๋ยวขอดูก่อนว่ารังเดียวจะเป็นยังไงนะครับเพราะผมเห็นพฤติกรรมมันคือมันชอบไข่วางรวมๆกันนะฮะอย่างอันนี้ครับมันที่ผมบอกว่าต้นคลิปอ่ะมันชอบมากเลยอันเนี้ยนะครับในกระถางนะครับมันชอบไปไข่ใส่ไว้ในนี้นะฮะเดี๋ยวผมก็วางไว้ในนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะเอานกจากในกรงเนี่ยครับปล่อยเข้ามาในอันนี้อันเดียวก่อนส่วนอันนี้อย่างที่ผมบอกครับอีกอันนึงอันนี้ผมไว้เลี้ยงลูกนกนะครับก็ ในอนาคตนะครับผมก็จะเอากรงเนี้ยไว้ใส่ตัวนกตัวผู้นะครับเวลาที่เขาโตขึ้นมาปุ๊บแล้วเราก็แยกนกตัวผู้ไว้อย่างนี้อ่าและส่วนนกตัวเมียแล้วผมก็อาจจะปล่อยเล่นอย่างเงี้ยเหมือนเดิมเนี่ยที่เดินเดินเล่นกันอยู่เนี่ยก็ไว้เก็บไข่นะครับเหมือนสัตว์เลี้ยงนะครับผมเลี้ยงเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงนะครับไม่ได้เลี้ยงเหมือนอุตสาหกรรมอย่างนั้นนะครับที่แบบว่ามันวันมานั่งเครียดกับการให้อาหาร save ค่า cost ต้องมานั่งขายให้ได้ต้องขายให้ได้ผมไม่ได้เลี้ยงแบบนั้นนะครับผมคือถ้ามันมีออกมาผมได้กินผมกินเหลือผมก็เอาไปแบ่งขายแบบนั้นดีกว่านะครับผมไม่เครียดด้วยแล้วก็เเขาเรียกว่าอะไรต้นทุนก็ไม่ได้สูงมากเพราะเราไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมครับเราก็จะลดต้นทุนโดยการทำอาหารแบบอันนั้นมาลด cost ลงไปอีกมันก็จะต่ำลงผลผลิตเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเยอะนะครับเราทำเป็นงานอดิเรกไม่ต้องไปจริงจังกับมันเหมือนเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลยเนอะหมาแมวเราก็ไม่ได้หวังว่าเฮ้ยมันกินข้าวมันต้องหาเงินให้เราได้ใช่ไหมอ่ะอย่างเงี้ยแหละครับเหมือนกันแต่เพียงแต่เราจะเลี้ยงหมาแมวเนี่ยเราก็นั่งเล่นกับนกกระทาเงี้ยไป แล้วก็เก็บไข่ไปได้กินไข่ด้วยไข่เหลือเรากินไม่หมดก็เอาไปขายแบ่งปันเพื่อนๆบ้านได้แล้วก็ถ้าเราเพาะพันธุ์แบบนี้อ่ะได้ลูกเราก็จะเอาลูกไปขายให้ต่อต่อต่อไปอะไรเงี้ยครับว่ามีตัวผู้อ่ะใครซื้อเอาไปกินไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยครับก็ลองดูในแหล่งพื้นที่ของตัวเองว่ามีคนกินไหมเล่นไหมโอเคเดี๋ยวเรามาปล่อยน้องนกเข้าไปที่ใหม่กัน โอเคครับอันนี้ก็เช้าของอีกวันหนึ่งสำหรับ กับการรับพ่อแม่นกเข้ามานะ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาสำรวจกันดูเลยครับนี่ผมจะเห็นไข่อยู่นี่นะที่นิ้วผมนะมันก็ทำไมไข่สเปะสปะนะครับแล้วก็มีแถวๆนี้ อ่าลองด้วยก็ยังไม่เห็นการกกไข่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะลองย้ายไข่สองฟองตรงนี้ครับเข้าไปให้มัน อะไรเขาเรียกว่าอะไรอยู่เป็นที่เป็นทาง อ่ะมันมีตัวขึ้นมาเล่นบนนี้ครับบินขึ้นมาขี้ใส่นะอ่าอันนี้นะมันจะมีไข่อยู่นี่ครับสองฟองนี่ที่ผมเห็นไข่แบบสเปะสปะนะฮะ เดี๋ยวผมลองไว้ในหลุมในนี้แล้วกันนี่นะผมจะไว้อย่างนั้นเลยเอาไว้ล่อให้เขาเข้าไปวางไข่ข้างในนะครับก็วางหลอกหลอกเอาไว้นะฮะ อันนี้ผมอยากทดลองให้เขาฟักไข่เองกันดูก่อนนะ แล้วเดี๋ยวถ้ามันไม่ได้ผมค่อยซื้อตู้ฟักไข่มาอีกทีหนึ่งแล้วก็อ๋อเดี๋ยวก็ผมจะแกะรูช่องนี้นะแถบนี้ครับเพราะมุดหัวจะได้ง่ายขึ้นนะออกมากินอาหารนะครับโอเคเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเอาให้ดูอีกทีนะครับ โอเคอันนี้ผมก็ตัด เจ้าอันนี้เรียบร้อยแล้วครับตะข่ายอันนี้ผิดพลาดนะก็เลยเอาอะไรอะไอ้ cable tie ครับมารัดไว้ก็กลัวเขาเดินชนออกมาตอนแรกจะตัดแบบนี้นี่ นะกินข้าวง่ายอะไรครับ อยากคุยด้วยนะก็นั้นเดี๋ยวผมจะลองวางไว้อย่างนี้ก่อนแต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นมันมานอนอยู่ตรงนี้ครับที่เป็นหลุมๆเห็นไหมตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยคือมีบ้านให้นะครับจะนอนหลุมไม่รู้เห็นไหมนะเนี่ยไข่ล่อไว้ก็ไข่ที่เขาออกนะครับผมจะยังไม่เก็บนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะฟักของมันเองไหมแล้วก็ดูว่านกมันจะเข้าไปกกไหม อะไรครับ
เบื้องต้นก็เอาแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวได้ผลยังไงผมมาแจ้งแถลงไขอีกทีนะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ไปนั่งกกฟักอย่างเงี้ยหรือว่ามันไม่ชอบกล่องนี้ผมก็จะเอากระถางเงี้ยใส่ให้มันรู้สึกว่ามันชอบกว่าเนี่ยไปนอนแล้วมันชอบมากนะกระถางแบบนี้ผมพูดตรงๆนะมันชอบกระถางนี้มากก็เดี๋ยวถ้าอันนี้ไม่ work นะครับถ้าอันนี้ไม่ work นะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงก็คอยติดตามในคลิปต่อๆไปแล้วกันครับว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินโอเค
โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับในคลิปนี้นะครับผมก็ set up คอกสำหรับการเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์นะครับแล้วผมก็แยกเอาไว้แล้วก็เลี้ยงรวมกันไว้แบบนี้นะครับแล้วก็แยกข้างในเอานะฮะ อันนี้คือเสียงตัวผู้เขานะครับก็มาถึงปุ๊บมันก็ผสมพันธุ์กันให้ผมเลยนะครับแล้วก็จริงๆก็อยากให้จบในคลิปนี้แหละผมกลัวว่าคลิปจะยาวเกินไปนะฮะก็เอาไว้เป็น part หน้าแล้วกันครับว่ามันจะสามารถกกไข่ออกลูกฟักตัวให้ผมได้เลยไหมโดยที่ผมไม่ต้องใช้ตู้ฟักนะครับในความคิดของผมนะครับผมก็คิดว่าเออมันน่าจะฟักเองได้นะครับเราไม่ต้องไปแบบใช้ตู้ฟักแล้วอีกอย่างหนึ่งด้วยไลฟ์สไตล์ผมไม่ได้มีเวลามานั่งดูไข่ดูลูกนกที่แยกออกมาแล้วนะครับผมก็อยากให้แบบฟักมาแล้วเรามาอีกทีเราเห็นลูกเดินกับพ่อแม่เลยอยู่กับพ่อแม่แล้วเดี๋ยวถึงตอนนั้นเราค่อยแยกออกมาก็ได้นะฮะผมคิดว่าอย่างนั้นนะคิดว่าไว้อย่างนั้นสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงนะฮะจะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็พิมพ์ลงมาบอกผมได้นะครับว่าแบบนั้นจะได้ผลแบบไหนอะไรยังไงหรือว่าใครอยากให้ลองอะไรในการเลี้ยงนกกระทาอีกก็พิมพ์มาบอกผมได้นะครับผมก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับบ๊ายบายครับ โอเค อันนี้ก็รับน้องพ่อแม่นกมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว
อันนี้นะ เท่าที่ผมทำดูนะครับก็ลองเปลี่ยนเจ้ากล่องนี้นะเหลืออันนี้อันเดียวเอาไว้ให้หลบหนาวนะแล้วก็ไข่นะยังไข่แบบไข่แบบสเปซสปะนะครับอันนี้ฟองหนึ่งนะข้างกล่องเห็นไหมมันดูแล้วก็ยังไม่มีอาการแบบเข้าไปนั่งกกไข่นะแต่ว่ามันฝังไข่มีไข่จากหนึ่งสัปดาห์เนี่ยผมยัดเข้าไปในกระถางอันนี้นะที่น้องเข้าไปยืนอยู่เนี่ยยัดรวมๆกันแล้วมันก็กบมันกบนะครับมันไม่ได้นั่งฟักนะมันเอาไข่เนี่ยกบลงไปข้างล่างเห็นไหม มีอยู่หลายฟองด้วยกันเลยเยอะแยะเลยครับแต่ผมคิดว่ามีแนวโน้มนะแนวโน้มไม่ได้แนวโน้มว่าฟักได้นะแนวโน้มว่าซื้อตู้ฟักไข่มาแน่ๆเลยนะก็เดี๋ยว อี พี หน้านะก็เดี๋ยวจะมาลองฟักไข่